สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวรภาเนินทอง ปฏิบัติงานอยู่ห้องผู้ป่วยหนัก รับผิดชอบงานรับบริจาคอวัยวะ ศูนย์รับบริจาคอวัยวะของเราดำเนินงานมามากกว่า แปด ปีแล้วนะคะ การรับบริจาคอวัยวะ คือการนำอวัยวะไปปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยที่อวัยวะเสื่อมสภาพ ในประเทศไทยการนำอวัยวะไปปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วย มีหลายอวัยวะได้แก่ ไตสองข้าง หัวใจ ปอดสองข้าง ตับ ตับอ่อนและลำไส้เล็ก ยังรวมไปถึงเนื้อเยื่อ ผิวหนัง ลิ้นหัวใจ กระดูก และเส้นเอ็น กระจกตา ผู้บริจาคที่มีภาวะสมองตาย ซึ่งในทางกฎหมายหรือทางการแพทย์ถือว่าเสียชีวิตแล้ว การบริจาคอวัยวะเป็นการทำทานอันยิ่งใหญ่ สามารถต่อชีวิตให้กับผู้อื่นได้หลังจากที่เราจากโลกนี้ไปแล้ว คุณสมบัติของผู้บริจาค เด็กอายุ สอง ปีขึ้นไป ไม่เกิน หกสิบห้า ปี ปราศจากโรคติดเชื้อและโรคมะเร็ง ปราศจากเชื้อที่ถ่ายทอดทางการปลูกถ่าย เช่นไวรัสตับอักเสบบี โรคเอดส์ ความดีไม่สิ้นสุด คือการอุทิศอวัยวะเมื่อยามสิ้นสูญ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ศูนย์รับบริจาคอวัยวะ โรงพยาบาลบ้านหมี่ อาคารเฉลิมพระเกียรติชั้น สาม แผนก ICU ศูนย์ หก สาม หก สาม สี่ สี่ แปด แปด สาม ค่ะ